สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันพุธที่ 11 ตุลาคม 2566 ครับ ฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับระหว่างเวลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยิบรอตต้าครับเวลา 01:45 น.มาดูผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมครับผลงานล่าสุดของเวลครับชนะไป 1 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 4 ประตูเสียไป 10 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับส่วนยิบรอตต้าครับชนะไป 1 เสมอ 0 แพ้ 5 ยิงได้ 1 ประตูเสียไป 13 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับล่าสุดวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาครับเวลเล่นในบ้านเสมอกับเกาหลีใต้ไป0-0 ครับส่วนยิบรอลต้าครับบุกไปแพ้มอนต้า1-0 ครับ มาดูผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้ง2ทีมครับผลงานในบ้านของเวลครับชนะไป 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับยิงได้ 3 ประตูเสียไป 9 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับฝั่งทีมเยือนครับยิบรอตต้าครับผลงานนอกบ้านยังไม่ดีครับยังไม่ชนะใครครับชนะไป 0 เสมอ 0 แพ้ 5 ยิงได้ 1 ประตูเสียไปถึง 16 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับล่าสุดบุกไปแพ้มอนต้า1-0 ครับ มาดูอัตราการแพ้ชนะของทั้ง2ทีมในเกมนี้ครับเวลครับมีอัตราการชนะ 50% อัตราการเสมอ 35% อัตราการแพ้ 15% ฝั่งทีมเยือนครับยิบรอตต้าครับมีอัตราการชนะ 5% อัตราการเสมอ 10% และอัตราการแพ้ 85% สำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ขอยกให้กับเจ้าบ้านครับเวลแน่นอนครับ